ยุคพลังใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โลกเข้าสู่ยุคพลังใหม่ สู่การปรับเปลี่ยนร่างกายและจิตวิญญาณ มนุษย์จะเข้าสู่การยกระดับสู่มิติที่สูงกว่าของมนุษย์ยุคพลังเก่า เพื่อก้าวสู่ยุคพลังงานใหม่นั่นเอง ยุคพลังงานเก่าที่ผ่านมานั้น สรรพชีวิตทั้งหลายในโลกล้วนติดอยู่ในมิติที่หยาบ ซึ่งต้องอาศัยกายจิตและสภาวะธรรมทั้งหลาย เป็นเครื่องอยู่ อยู่มากๆนานๆเข้า ก็กลายเป็นอุปทานยึดติด จนต้องขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยพลังกรรม เป็นไปโดยกรรม เพื่อเสวยผลแห่งกรรม อันก่อให้เกิดความอึดอัดขัดเคือง เบียดเบียนฆ่าฟัน กระทบกระทั่งกัน ไม่ว่าจะเป็นภาคหยาบอย่างมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน หรือจะเป็นภาคทิพย์ ตั้งแต่กลุ่มอบายภูมิที่ต่ำกว่าเดรัจฉานลงไป จนถึงสัตว์นรก และภพภูมิเบื้องสูงกว่า อย่างเหล่าเทวดาไล่ไปจนถึงพรหมชั้นสูงสุด สรุปรวมแล้วคือ ทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ล้วนแล้วแต่ติดอยู่ในมิติที่สาม คือภาคหยาบ และสี่ คือภาคทิพย์ ซึ่งยังถือว่าหยาบอยู่ ยังไม่พ้นไปจากกฎไตรลักษณ์ และหลงลืมความเป็นจริงไปว่า ธาตุทั้งหลาย ทั้งกายและใจนี้ ก็เป็นเพียงวัสดุที่หยิบยืมมาทำกิจชั่วคราวเท่านั้น ส่วนในยุคพลังงานใหม่นั้น มนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหลาย ก็จะมีโอกาสยกระดับขึ้นสู่มิติที่ห้า ซึ่งพ้นไปจากทั้งสี่มิติแรก แต่ไม่ได้หมายความว่า มิติที่ต่ำกว่ามิติที่ห้าจะหายไป เพราะมิติที่ห้านี้จะนอกเหนือธาตุขันธ์หยาบๆ เป็นมิติที่เชื่อมทุกมิติเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่แบ่งแยก เรียกว่าละเอียดกว่ามาก ที่บอกว่าโลกกำลังยกระดับสู่มิติที่ห้านั้น ไม่ได้ให้ไปทำหรือปฏิบัติอะไร เพื่อตะกายขึ้นไปยกระดับอะไร แต่ให้ปลงความยึดติดในกายในใจ ที่ทำให้เราติดวนอยู่ในมิติที่สามและสี่ลง ปลงปล่อยลดละเลิก หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้มันคลายจากอุปทานในธาตุขันธ์ที่ยึดโยงเราอยู่กับมิตินั้นๆ เมื่อมันปลงธาตุขันธ์หมดแล้ว แม้กระทั่งกายใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมของมันเองไป มันก็จะคลี่คลายหลุดพ้นจากพลังงานเก่า แล้วยกระดับขึ้นสู่มิติที่ห้า ซึ่งใช้พลังงานที่เบากว่าละเอียดกว่าไปเอง ความเป็นไปในยุคพลังงานเก่านั้นถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานกรรมเป็นหลักสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงดำเนินไปด้วยกรรมหมกมุ่นในกรรมตอกย้ำในกรรมอัตตาจึงจัดจ้านเพราะเชื่อว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยการกระทำจึงทำให้โลกและสังสารวัฏดำเนินไปด้วยความอึดอัดขัดเคืองการเบียดเบียนกันการกดขี่ข่มเหงฆ่าแกงกันมิจฉาทิฐิจากทุกหมู่เหล่าทำให้เกิดความขัดแย้งและเกิดการรบราฆ่าฟันกันไปทั่วโลกซึ่งระบบที่รองรับยุคพลังงานเก่าได้อย่างเหมาะสมก็คือระบบทุนนิยมที่เอื้ออำนวยให้กับการชดใช้และทำกรรมอย่างเต็มที่ แต่เมื่อโลกได้เปลี่ยนผ่านยุค พลังงานใหม่ซึ่งเป็นพลังธรรมที่มีลักษณะคลี่คลายกว่าผ่อนคลายกว้างขวางกว่าสายบารมีสายธาตุสายธรรมจากเบื้องบนจึงเชื่อมต่อลงมายังโลกเพื่อชำระล้างพลังงานเก่ากรรมตามจุดต่างๆของโลกและและสังสารวัฏโดยรวมมีทั้งที่ทำสำเร็จและไม่สำเร็จซึ่งก็มีเหตุจากหลายปัจจัยแต่เหตุหลักๆก็มาจากกรรมของมนุษย์เองที่ปิดบังสัจธรรมเอาไว้อย่างหนาแน่นนั่นเอง การชำระล้างพลังงานเก่าที่กักขังหน่วงเหนี่ยวสรรพชีวิตทั้งหลายนั้น ไม่ใช่แค่การล้างพลังงานกรรมเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการล้างระบบที่รองรับยุคพลังงานเก่า อย่างระบบเศรษฐกิจที่มีลักษณะกระตุ้นตัณหาอย่างมากด้วย โดยในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้จะเกิดภัยพิบัติในโลกมากขึ้นเพื่อบีบบังคับให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับวิบากกรรมเร็วขึ้นยิ่งภัยพิบัติมากก็ยิ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจอ่อนแอแล้วก็มีการจ่ายวิบากกรรมผ่านตัวกระทำทางเศรษฐกิจที่มีอิทธิพลระดับโลกเหมือนที่เราจะเห็นว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมกำลังอ่อนแอใกล้ล่มสลายเข้าไปทุกทีในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจอันฝืดเคืองนี้ก็จะบีบผู้คนที่อยู่ในระบบให้ใช้กรรมกันเร็วขึ้นทำงานหนักขึ้นปัญหามากขึ้นกดดันเคร่งเครียดมากขึ้น เพื่อให้ผู้คนได้รับวิบากกรรมตามสมควรจะได้เคลียร์กรรมเก่าให้หมดและถูกบีบให้ทุกข์หนักมากขึ้น ก็จะไปเข้าเงื่อนไขข้อแรกที่จะเข้าสู่เนื้อหาแห่งอริยสัจสี่ได้ไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ได้ก็ต้องตายลงเปลี่ยนภูมิเพื่อชดใช้กรรมให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเกิดใหม่ในแบบที่กรรมไม่หนามากจนเกินไป ส่วนระบบเศรษฐกิจทุนนิยมกระแสหลักที่ไม่สามารถไปต่อได้เพราะความโลภที่กัดกินตัวมันเองก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปโดยคำนึงถึงพื้นฐานความเป็นมนุษย์มากขึ้นอย่างเช่นระบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงซึ่งก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของยุคพลังงานใหม่เพียงแต่ยังติดขัดกับอุปสรรคบางอย่างอยู่ การเชื่อมต่อสายบารมี สายธาตุสายธรรมลงมา เพื่อชำระล้างกรรม ก็มาจากการน้อมองคุณเบื้องสูงเป็นประธาน ในการชดใช้หนี้กรรม และขอขมากรรม บางคนนึกว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะไม่รู้เรื่องอจินไตยที่อยู่คนละมิติ ก็เลยอาศัยวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความรู้ความเข้าใจเดิมๆอันคับแคบของตน จากการอ้างอิงเอาในตำรา จนกลายเป็นกรรมปิดบังอีก ซึ่งการเชื่อมต่อสายบารมี สายธาตุสายธรรมลงมา ช่วยชำระกรรมนี้ มีขึ้นเพื่อช่วยในการเปลี่ยนผ่านยุค ถ้าเคลียร์พลังงานเก่ากันไม่ทัน ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นมา ชำระกรรมให้กับมนุษย์ สัตว์ และจิตญาณที่ยังไม่ได้ยกระดับสู่มิติที่ห้า การเชื่อมสายบารมี สายธาตุสายธรรม จากภาคผู้ปกครองระดับต่างๆ และผู้โปรดสัตว์ หรือผู้เผยแพร่สัจธรรม ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยเคลียร์พลังงานเก่าให้กับสังสารวัฏได้ โดยการให้สัจธรรมที่ช่วยคลี่คลายโมหะอุปทานผู้คนและจิตญาณทั้งหลาย ก็จะดึงดูดถ่ายเทพลังงานเก่าของผู้ที่คลี่คลายจากสัจธรรมเข้ามาชำระช่วยให้ผู้คนทั้งหลายหลุดพ้นคลี่คลายจากอุปทานในกายในใจตน ยกระดับขึ้นสู่มิติที่ห้าตามวาระของแต่ละคน ส่วนผู้โปรดก็จะต้องช่วยเคลียร์พลังงานเก่าที่เชื่อมโยงเข้ามา ด้วยการพาจิตญาณทั้งหลายขอขมากรรมด้วยความสำนึกที่จริงใจ กิจในการเปลี่ยนยุคนี้ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน สำหรับกลุ่มคนของพวกเราได้มีการเตรียมตัวสะสางธาตุธรรมมาหลายปีแล้ว แต่ช่วงเวลานี้ก็จะมีผู้บรรลุธรรมมากขึ้น มีพระโพธิสัตว์ที่บรรลุธรรมมากขึ้น แต่ไม่เก็บตัวเหมือนยุคก่อนๆ ก้าวเข้าสู่เนื้อหาบารมีในการโปรดสัตว์อย่างกว้างขวางตามองค์มหาบารมี และช่วยเหลือในการเปลี่ยนผ่านยุคให้เป็นไปด้วยดี เราจึงได้เห็นผู้โปรดบางท่านในรูปแบบที่แตกต่างไปจากในอดีตที่ส่วนใหญ่จะเป็นพระสงฆ์ซึ่งจะแทรกซึมไปตามส่วนต่างๆของสังสารวัฏได้ดีกว่าชนิดที่ไม่แบ่งโลกแบ่งธรรมเหมือนในอดีต ในว่าแบ่งภาค เซกเมนต์ กันทำงานโปรดสัตว์ก็ว่าได้ ซึ่งอริยบุคคลกลุ่มนี้ก็จะเป็นต้นแบบในการออกจากความวกวนคับแคบในยุคพลังงานเก่า ไปสู่ยุคพลังงานใหม่ให้แก่ผู้คนในวงกว้าง การดำเนินไปของยุคพลังงานใหม่ก็จะเป็นไปโดยกรรมน้อยลง แม้ว่าอาจจะไม่ได้บรรลุธรรมกันหมดทุกคน แต่ก็เป็นไปด้วยกรรมที่เบาบางกว่า ตรงเนื้อหาธรรมมากขึ้น ผ่อนคลายยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น การแบ่งแยกแตกต่างในโลกจะน้อยลง โลกธาตุก็จะสงบสุขมากขึ้นตามไปด้วย ความขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้ง เพราะมิจฉาทิฏฐิที่เคยจัดจ้านก็ค่อยๆจางคลายไป ทำให้ผู้คนทั้งหลายทิฏฐิใส่กันน้อยลง เข้าใจโลกและสังคมมากขึ้นไปเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะไปทำเอาสร้างเอาไม่ได้ ต่อให้ปฏิบัติเอายังไงก็ติดอยู่ แค่มิติหยาบๆ จะไปปรับเปลี่ยนเปลือกนอกยังไงมันก็ได้แต่เปลือก แต่เนื้อหาก็ยังไม่ใช่ ต้องปลงทิ้งตัวตนที่ซ้อนธาตุขันธ์ลง ก็จะแจ้งในสัจธรรมไปเอง กว้างขวางผ่อนคลายไปเอง เปลี่ยนผ่านเป็นมนุษย์ในยุคพลังงานไปพลังงานใหม่ไปเองจากภายใน แล้วเปลือกภายนอกก็จะปรับเปลี่ยนไปตามด้วยอย่างสัมพันธ์กัน การเสริมพลังสมาธิด้วยหัวใจพระคาถา เป็นการปรับระดับวิธีหนึ่งที่จะทำให้ผู้คนเข้าสู่มิติยุคใหม่นั่นเอง